สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราไปเนี่ยคือเขาเลื่อนตั๋วนะคะ เลื่อนตั๋วเครื่องบินว่าจะขึ้นบ่ายนี่แหละเนาะ 1 โมงนะคะ ที่เชียงตุงเรียกว่า 1 กำนะคะ ก็เป็นบ่ายโมงนี้นะคะ เมื่อกี้ไปเนี่ยไม่มีคนสักคนเลยนะคะ ว่าไปครั้งนี้ว่าจะอะไรขึ้นไหมนะคะ ก็รอลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะถึงย่างกุ้งไหมนะคะ <laughs> เนี่ยไปประเทศไทยในรอบที่ไปกรุงเทพเนี้ยไม่ได้ไปหลายปีแล้วนะคะ แต่ไปทางย่างกุ้งเนี้ยไปครั้งแรกเลยนะคะ ไปครั้งแรกก็ตั๋วเครื่องบินก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลยนะคะ ก็เป็นประสบการณ์เนาะ โอเคค่ะ ตามน้องหนุ่มมาเลย
แล้ว เติมหน้าเติมปากแล้ว
เติมแล้ว เมื่อกี้กินข้าวอะ หายหมดเลย
หายหมดเลย ถ้าปากไม่แดง ไม่มีแรงเดิน
ใช่
ป้อหอง ตอนนี้ก็ 1 โมงแล้วเนาะ
ใช่
ถ้าเขาบอกว่าบ่าย 3 ค่อยเช็คอินอีกอย่างเนี้ย
นั่นแหละ จะเอาหมอนไปนอน
นอนรอที่สนามบินเลยนะ
กันอีกรอบหนึ่งแล้ว สองครั้งแล้ว ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็รู้เอา มาหัว มาจ้อมเจ็บไว้นี่หือ ดูนาฬิกา ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็รู้นะคะ สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว ไป
ตื่นเต้นมาก อุ้ย พี่คำ เย้ แอบยิ้ม แอบยิ้ม
เห็นกล้องนี่ยิ้มไว้ตลอดเลย
ใช่
เห็นในน้ำ
คราวนี้พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม พร้อมกว่า ถ้าเอาพร้อมกว่าเมื่อกี้
พร้อมกว่า กำลังจะไปแล้ว
เราจะไปแล้ว อีกรอบหนึ่ง
ไม่รอเราแล้วอะ
วิ่งตาม วิ่งเลย
ออกกำลังกายหน่อย
ใช่ ไป ไปเลย ตอนนี้นะคะ เราก็มาอีกรอบหนึ่งแล้ว บัวหอง ตอนนี้เขาขายของแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นขายเลย ดูสิ เขาขายของเต็มเลย
กินยากันแน่ เอาปันมันกินยากำลอ ไม่อุ้มไม่เลย
ตื่นเต้นแล้ว แล้วไม่เห็นเครื่องบินเลย
ยังไม่มา
ยังไม่มา
เดี๋ยวเขาลงเราก็ขึ้นต่อไง
ลงขึ้นต่อนะ
ใช่
ถ่ายมาเลย <laughs> โอ้ กระเป๋าเจ๊หลุดอีกแล้ว
เฮ้ย สองอันไม่ได้ ต้องเอาทีละคนอะ โอ้ โอ้ โอ้เอาแขนนี่เขาอะ
มา
เอาเสียงว่ากับกระเป๋าแล้วค่ะ
มาเลย มันไม่แล้วหรอก
น้องสาวผมนะ ยูทูบก็ต้องถ่าย
<laughs> ของก็ต้องเอา น้องหยกก็ต้องช่วย เจ๊ ตัวเล็กแต่แรงเยอะนะเนี่ย มาเลย
ลงไปตรงเนี้ย
หมวกมาจำกัดแบบนี้แก เอาเถอะ ไม่หมดจริงไม่จริงว่าของมันเนาะ มือถึงนั่นก็เอา
มันไปนี่ สามการบิน
อ๋อสามการบินเจ๊เราอยู่กลางโอ้ฝรั่งก็มาเจ๊เราอยู่กลางวินอ๋อวันนี้ไม่ใช่กลางวินนี้ โอ้ไฟ KPZ
เออไทยพีแซด
KPZ
ไม่อยู่นี่
เอ้นี่ต้องเดินต้องเดิน พี่คำ ครั้งแรกเลยเนาะเราเข้ามาในสนามบินพม่านะคะ
ครั้งแรก อะไร
เก้าอี้ก็นิ่ง
เป็นไงอะ <laughs> อย่าอิงนะแล้วไงหลัง
มันหงายได้อ่ะ
<laughs> หงายไร
แข็งแรง
นี่น้องโยกินขนมอีกแล้ว
กินขนมถึงจะอยู่นิ่งไม่กินขนมไม่นิ่งนะ
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยอยากกินมากเลยตอนนี้แต่กินก็ไม่ได้นะคะทุกคน
พี่ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะ
เสียงมือสั่นใช่ไหม แล้วก็วัวหองกำลังไปเช็คอินนะคะ
เช็คอินให้เรา
ใช่ไปเช็คอินคนเดียวก็ได้ตอนนี้วัวหองกำลังเข้าแถว
เมื่อกี้น้องหอมไม่ไปนี่ไปก็ได้จะได้รู้ไง
โอ้ใช่ ไม่เป็นไรเนาะเรารู้ทางแล้วรู้แบบว่าไปทางไหนอย่างเนี้ย
ใช่
ครั้งแรกเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่ก็มีหลายครั้งหลายครั้งหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวพี่ก็มีมาหลายครั้งหน่อย
หลายครั้งแล้วสองครั้ง
แต่ว่า
สองครั้งสามครั้งแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเปลี่ยนไง
อ๋อไม่เหมือนเดิม
เมื่อก่อนเขาปรับปรุงใหม่อ่ะเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้
<laughs> ตื่นเต้นอีมานะคะ ไม่มีจะไปซื้อน้ำ
เดี๋ยวนี้มีของขายด้วย
ไม่มีกระเป๋าขาย <laughs> นี่จ้า มีกี่อัน สนามบินเชียงตุงก็จะประมาณนี้นะคะตื่นเต้นมากเลย นี่นะคะน้องหนุ่มกับพี่คำเนาะแล้วก็พี่คำอีแล้วก็บัวหองนะคะก็ไล่ไพ่กันบินมาแล้วนะคะพร้อมบินแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็รอเครื่องประมาณ3:30เหรอบัวหองเขาจะมา3:30เหรอ
3 โมง3 โมง
อ๋อ3 โมง
นี่
อ๋อ
ในนั้นมีไหมดูดิ
14
14:55ก็3 โมงแล้ว
อ๋อ3 โมงเนาะ14:55นะคะ
14นี่บ่าย 2:55เอง
เอาบ่าย 2:55ก็เกือบ 3 เนาะ
ก็3 โมงอ่ะ
ก็เกือบ3 โมง
5 นาที
บ่าย 3
ก็สองกับสามกับนั่นใส่
<laughs> บ่าย 3แล้วก็น้องโยก
5 นาที
น้องโยกนั่งไม่ได้เลยนะคะต้องได้ยินตลอดเลย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> บัวหองให้บัวหองไปเช็คอินนะคะ <laughs> ให้บัวหองไปเช็คอิน <laughs> ให้บัวหองสาธิตให้ดูนะคะเพราะว่าบัวหองเคยมาครั้งหนึ่งเนาะคะเราก็มารออีกส่วนหนึ่ง
ใช่มานั่งที่เกียจ
รอเครื่องบิน อ๋อนั่นที่ gate เหรอ
รอ ใช่
โอ้นี่เขาเรียกว่า gate
ไม่ใช่
<laughs> คิดว่ามารออีกส่วนหนึ่ง
ที่เชียงตุงมันไม่มีเกตนะ
อ๋อไม่มี gate เหรอ
มีอยู่แต่ว่ามันเกตมันไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ไง ขนมที่เขาขายตั๋วเครื่อง
อ๋อ gate ไม่ใช่อ๋อ
มันเพราะว่าสนามบิน
บินอ่ะ
ไหน
มันไม่กว้าง
ร้านที่เขาไปเปิดนั่นน่ะเขาอยู่นี่
อ๋อ ที่เราซื้อตั๋วนั่นใช่ไหมหมูเต้งนั่นน่ะ
เขาบอกว่าขายที่สนามบินไง
อ๋อร้านนี้เนาะ โอ๊ยที่เชียงตุงเราไม่มีเก็บเนาะมันรอที่โซนนี้อย่างเดียว
ใช่มันไม่มีเด็ดเกตอะเพราะว่ามันนั่นไงมันไม่ใช่สนามบินแบบกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยนะ
เอา เอากว้างๆเพราะว่าบินในประเทศเองก็เลยแบบว่า
บินในใช่ มันก็มีแค่ที่นี่มันก็มานั่งที่นี่นั่นแหละ ขึ้นเครื่องเดียวกันนะ
รอขึ้นเครื่องตื่นเต้น โอ้น้องหยก
สันนะ
<laughs> น้องหยกฉีกให้เลยโอ้เยอะมากเลยเนาะ
กำหายมาเลยคืนเขิงนะ
เฮ้ยเอ้ยจะไปคันเร็วกันหมดเลยเนาะ
กำหายนะ
ใช่คันเดียวมัน
ตื่นเต้น
เป็นเออ
ตื่นเต้นมากเลยเจ๊
หืม
รู้สึกกระเป๋าที่เนี่ยเหมือนให้โหลดพีเนาะ
ใช่ 7 กิโล
แล้ว 7 กิโลไม่ต้องซื้อตัวโหลดมา
ไม่ต้องซื้อตลอดใช่
แล้วก็3 คน4 คน
สี่คนก็ไม่ถึง
มารวมกันก็ได้ใช่
รวมกันไม่ถึง
ไม่ถึง <laughs> พี่คำ
<laughs> เพราะว่าอีกคนหนึ่งไม่เอาเลยน้องหอมนมนี่คือส่งไปก่อนเลยนะ
ใช่ ใช่ <laughs> เพราะว่ากลัวน้ำหนักเกินเพราะว่าเอาไปไม่ได้
เกินอยู่แล้วเพราะว่าของพี่เนี่ยส่งไปเนี่ยยัง โอ้ยเยอะมากเลยนะให้พี่นนท์ไปทางนู้นอ่ะส่งไปทาง
อ่ะ
ส่งให้พี่นนท์ไปเนาะเยอะ
ใช่
อีกถุงหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเอามานี่
<laughs> ไม่ได้
ไม่พอไม่ได้เกินแน่นอนถ้าเกินนี้ต้องเสียตังค์ใช่ไหม
<laughs> อ่า
ต้องเสียตังค์นะ เสียตังค์
ถ้าตอนนั้นที่ประเทศไทยอ่ะเขาให้เอาออกไปเลยอ่ะ
เอาออกใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาออกถ้าเกิดใส่ไม่ได้ก็ใส่เสื้อไปเลย <laughs> ใส่ในตู้ไปเลย
<laughs> ใช่ <laughs> สาม3 โมงแล้วตอนนี้เราจะไปถึงค่ำแน่นอนเลยเนาะ
ใช่น่าจะถึงค่ำอ่ะ
อ้าวคนสวยไปไหนมา
ไปซื้อนะ
น้ำมา
กิน เออ กินยัง
เจ๊ตกใจหมดเลย เครื่องบินลงแล้ว <laughs> ตื่นเต้นพี่เขาเครื่องบินลงแล้วเรากำลังจะขึ้นไปนะคะโอ้นี่เขากำลังเอากระเป๋าเราไปอะเจ๊ หองเขากำลังเอากระเป๋าเราไปแล้ว
นะ ใช่เขาลากแล้วเขาไปใส่
คนอื่นเขาจะลง
เฮ้ยเสียงกันตกใจตกใจดิ
ไปถ่ายไว้ปะ
ไม่ได้ มันสั่นหมดเลยอะของดูสิ
พอกินเครื่องบินมาก็จับมือถือสั่นเลย
หมดตื่นเต้น ตอนนี้เครื่องบินกำลังลงนะคะแล้วก็เขาจะมารับเราไปต่อตื่นเต้นมากๆเลยอะ น้องโยกน้องโยกไว้ตื่นเต้นเหรอฮะน้องโยกไว้ตื่นเต้นเหรอ โอเคตอนนี้กำลังจะขึ้นไปแล้วนะคะรอเขาลงมาก่อน
ใช่ให้เขาลงมาก่อนแล้วก็ขึ้นต่อ
วิใจสั่น
ทุกคน
ใช่โอเค
ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ
<laughs> ตอนนี้ เขากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วเออเขาไป
คนต้องถือไหม
อะไรนะ
ต้องถือคนละคนไหมคนละ
เออถือเอาวินเอาไฟ อ่ะไฟบัวหองอ่ะ
น่าจะอยู่เนี่ยนะ
นี่นี่เงียบนี่
เอาของตุ้นอ่ะ อันนี้ทำอะไรดีเนี่ยของน้องหอมหนุ่มเนี่ย
ฮะ ยื่นให้เขาแล้วเขาก็ให้เรา
ในกระเป๋า โอเค
เขาก็ฉีกให้เรา
แถวเดียวแถวเดียว
เอาทำแถวเดียวเหรอเข้าสิ
แถวเดียว
ตอนนี้นะคะ ก็รอขึ้นเครื่องแล้วค่ะ พี่บอกว่ามันใหญ่ๆอ่ะ มากเลยอ่ะ ว้าว เรานั่งตรงไหนอ่ะ 12 ปี น้อง น้องยก <laughs> ตื่นเต้นมากเลย เนี่ย ขัดยังไงใช่ไหม อ๋ออย่างนี้เหรอ ลึงเข้ามาอีกไหม อุ้ย เข้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยใช่ได้ใช่ไหม โอเค มันเข้าได้ก่อนแล้วเนาะ ได้ใช่ไหมโอเค <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะบินแล้วนะคะ ก็รอเครื่องออกค่ะตอนนี้ <laughs> น้องหยกก็ไล่ขัดเข็มขัด นะ น้องหยกก็ไล่ขัดเข็มขัด น้องหยกก็ไล่ขัดใช่ไหม ขัดทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหมเดี๋ยวมีขัดทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหม ผมว่าไหนใครเป็นที่ไหนอ่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะคะ เครื่องกำลังขึ้นแล้วค่ะ โอ้เมฆสวยมากเลยค่ะ เหมือนเราอยู่บนเมฆเลยตอนนี้ ว้าว นี่นะคะเขามาแจกผ้าเย็นให้นะคะ พี่คำก็ได้คนละอันเนาะ
คนละอันกันที่ใจตรงเนี้ย
คนละอัน
ต้องใช้คนละอะไร
ผู้ห้อง เขาไม่เห็นแจกขนมเลยเนาะ ไม่ เขาไม่แจกขนมเหรอ
ไ
กินได้ไหม กินได้
อ้หนุ่มยังไม่สิตกแล้ว
อร่อย อร่อย เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม เออลองกินน้ำดูสิว่าหวานไหม
น้ำรสชาติ
<laughs> กินด้วยเลยจากร้าน หวานไหม
หวาน
<laughs> หวานเหมือนน้ำเปล่าเนาะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรฮะ อกใส่ อ๋อนี่ดูหน่อยสิ อ๋ออกใส่ อ๋อรอบนี้เขาแจก เป็น อะไรนะ กาแฟ ที่เขาก็แจกสองรอบอ่ะ เขาแจกสองรอบ อุ้ยเขาแจกเราสองรอบ เฮ้ยพี่เขาทำไมเขาแจกเราสองรอบอ่ะ เขาแจกเราสองรอบใช่ เอาเปิดดูละไหนพี่เขาเปิดดูสิมีอะไรบ้างอ่ะ ขนมเหรอโอ้ รอบที่หนึ่งอ่ะน้องขนมยังไม่กินเลยอ่ะรอบสองไม่กินหมดเลยรอบสองก็มาอีกแล้วเก็บไว้กินอีก นี่ อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ พี่เขากินแหละ พี่เขารสชาติกาแฟเป็นไงบ้าง อร่อย <laughs> คือเรามาลงที่เฮโฮนะคะเฮโฮเนี่ยเรายังไม่ลงนะคะเพราะว่า ต้อง ไปลงที่ย่างกุ้งนะคะก็เลยนั่งสองต่อใช่ไหม เขามา คนที่ย่างกุ้งเขาลงเนาะอ๋อไม่ใช่คนที่ ที่จะลงเฮโฮเขาลงนะคะลงแล้วก็เราก็รออยู่บนเครื่องบินแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังบินจะเข้าไปย่างกุ้งนะคะนี่เดี๋ยว ใช่ไหมก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินอยู่นะคะเพราะว่าน่าจะถึงค่ำนะคะโอเคค่ะก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ